วันนี้พวกเรามีนัดทานข้าวกับครอบครัวที่ทักซิมค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมกับทุกๆ ครั้งค่ะ ก็คือเดินทางโดยบัสนั่นเองค่ะ จากที่บ้านนะคะ เดินทางไปที่ทักซิมก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ บัตรนี้คืออิสตันบูล card นะคะ ไปได้ทุกที่ในอิสตันบูลเพียงบัตรเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น otobüs มินิบัส tramway metro นะคะ แม้กระทั่งเรือโดยสารที่ใช้โดยสารระหว่างทวีปเอเชียและทวีปยุโรปนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าขนส่งสาธารณะของอิสตันบูลนั้นคือทั่วถึงทุกที่ทุกแห่งในอิสตันบูลเลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้คือจุดแข็งจุดเด่นของอิสตันบูลเลยนะคะ แม้ว่าสามีจะดูแลคุณภาพชีวิตดิฉันได้ดีแค่ไหนแต่บ้านนี้ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวนะจ๊ะ แวะมาดูโฆษณาแป๊บค่ะ คือตกใจมากเลยค่ะที่อีหุ่นเนี่ยมันเกาะอยู่ที่ตึกตอนแรกนึกว่าคนจะตกตึกเปล่าค่ะ มันคือโฆษณาของบริษัทประกันบ้านค่ะทำประกันบ้านกับเราไว้นะก่อนที่โจรจะไปขโมยของที่บ้านของคุณพะนะสุดยอดไปเลยหัวการค้ามากมึงคิดได้ยังไงเนี่ยใครเดินผ่านไปก็คือต้องมองค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่เบชิกตัสนะคะทุกคนกำลังจะเดินไปที่ทักซิมค่ะ เพราะว่าถ้าขึ้น otobüs ไปไม่ทันเวลาแน่ๆรถติดมาก
ฉันเห็นนะว่าสามีของหล่อนพาหล่อนออกไป drink ราคืออาทิตย์ละสองสามครั้งมื้อหนึ่งก็ห้าหกพันทำไมไม่มีรถ อันนี้คือมีเงินจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวตีปากให้เลยนี่ไม่เคยพูดเลยนะว่ามีเงิน แค่สามีสามารถมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ อ่ะ ถามหน่อยใครจะขับก็เมากันทั้งผัวทั้งเมียลองไปขับดูสิเมาแล้วขับอ่ะตำรวจในอิสตันบูลดุจะตายเขาจับเข้าคุกนะคะนั่นขนส่งสาธารณะก็ออกจะเลิศจะจึ้งจะปังขนาดนี้ไปที่ไหนได้ด้วยการ์ดใบเดียวจะซื้อรถมาเพื่อ แล้วเวลาซื้อรถมาที่อิสตันบูลนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ที่จอดรถมึงจะเสียเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อไปวนหาที่จอดรถเหรอ ลูกเต้าก็ไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมค่ะ ยังไม่มีความจำเป็นที่จะใช้ แล้วที่สำคัญสามีทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกนอกบ้านทุกวันนะจ๊ะ จะออกจากบ้านก็แค่เวลาที่ออกไป drink ราคือกับดิฉันเนี่ยแหละค่ะ เมาแทบตายกลับรถแท็กซี่สบายใจกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นอิสตันบูล card ใบเดียวเอาอยู่ค่ะ แล้วตอนนี้พวกเราก็มาถึงร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นร้านประจำร้านเดิมนั่นแหละค่ะ มุมเดิมๆ drink ราคือเหมือนเดิม สาเหตุหลักๆที่บ้านนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนร้านอาหารนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเชื่อใจร้านอื่นได้ค่ะ คือไม่อยากจะเสี่ยงค่ะว่าร้านที่จะไปลองเนี่ยมันจะสามารถตอบความสนองความต้องการของดิฉันได้หรือเปล่า ไม่ว่าจะด้วยเรื่องความสะอาดรสชาติการให้บริการทุกอย่างสำคัญมากๆ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอามือล้วงกระเป๋าเงินไปจ่ายเนี่ยมันต้องคุ้มค่ากับที่จ่ายค่ะ ไม่จำเป็นต้องหรูหราหมาห้องอะไรขนาดนั้นนะคะ ขอแค่สะอาดบริการดีรสชาติอร่อยจบ แล้วยิ่งเพิ่งมีข่าวนักท่องเที่ยวจากเยอรมันนะคะ มาเสียชีวิตที่อิสตันบูลเนี่ยยกครัวเลยค่ะสี่คนพ่อแม่ลูก ซึ่งก็มีหลายข้อสันนิษฐานค่ะในการเสียชีวิตครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารหรือสารเคมีที่ทางโรงแรมใช้เพื่อฆ่าแมลงในโรงแรมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ขอเสี่ยงดีกว่าค่ะ เพราะว่าเคยเจอประสบการณ์ไปทานอาหารที่ร้านหนึ่งในคาราคอยนะคะ แล้วก็พ่อครัวเข้าห้องน้ำไม่ล้างมือแค่นั้นคือเข็ดแล้วค่ะ วันนี้ที่นัดทานข้าวกันกับครอบครัวของพี่สาวสามีนะคะ เพราะว่าเรามานั่งอัปเดตอาการป่วยของสามีค่ะ เดี๋ยวไว้สิ้นสุดหมดทุกอย่างเกี่ยวกับอาการป่วยของสามีนะคะ จะมาทำคลิปแยกให้ค่ะ เหล้าตุรกีนี่แรงจริง ๆ ค่ะ มันจะต้องแบบ <laughs> แล้วก็ <laughs> ค่ะ เพราะว่ามันแรงมากเลยค่ะ คนเหนือเท่านั้นค่ะที่เข้าใจคำว่า แปลว่าอะไรนะคะ <laughs> มีแม่ป้าชาวตุรกีนะคะ มาติดตามเพจดิฉันค่ะ แล้วก็ไป gossip ให้แม่ย่าได้ยินนะคะ ว่ามุสตาฟากับพิงค์เนี่ยไปดื่มเหล้ากันบ่อยมากๆเลย แล้วทำทรงมาแซวแม่ย่าดิฉันนะคะ ว่าลูกสะใภ้ของคุณเนี่ยเป็นสิงห์นักดื่ม แล้วรู้ไหมคะว่าแม่ย่าของดิฉันตอบไปว่ายังไง ขนาดลูกชายของฉันยังไม่ตำหนิภรรยาเขาเลย คุณจะมาตำหนิลูกสะใภ้ฉันได้หรอ
แม่ย่าดีเด่น
มันก็จริงของแม่ย่านะ สามีที่บ้านไม่ว่าทุกอย่างก็จบปะ